เราก็ย้ายมาเพื่อความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าทางถนนรถไฟตะวันตกตรงนั้นคับแคบนะครับ เป็นชุมชนที่หนาแน่นแล้วขยายยากนะครับ เราจึงมาอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คงไม่ต้องโชว์บัตรประชาชนนะครับ ว่าเราคนนครปฐมตัวจริงครับ ลูกๆผมพูดเหน่อหมด คุณพ่ออาจจะไม่ค่อยเหน่อนะครับ สมัยคุณพ่อหนุ่มๆก็ ตั้งออฟฟิศนะครับ อยู่อาคารทรัพย์สินข้างองค์พระเลยนะครับ ก็ได้เห็นว่าข้างองค์พระมีน้ำท่วมอยู่เป็นประจำที่มีฝนตกนะครับ แต่ก็เป็นการท่วมชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยุบไปแล้วนะครับ ทางบ้านเมืองทางเทศบาลเขาก็พยายามปรับปรุงนะครับ พยายามปรับปรุงก็คือ มีการขุด มีการลอก มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ บางทีเราก็อย่าโวยวายมากนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่มีหน่วยงานเกี่ยวข้องเขาก็พยายามแก้ไขอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ทันอกทันใจท่านที่ควร แต่ว่าเวลาฝนตกเนี่ยปริมาณน้ำฝนมันมาก มันก็ต้องมีการเอ่อล้นอยู่แล้วเขาเรียกภาษาสวยงามเขาเรียกน้ำระบายไม่ทันนะครับ หรือน้ำรอการระบายนะครับ แต่ถ้าจะใช้คำว่าท่วมหรือว่าอะไรจริงๆเนี่ยมันต้องเหมือนกับต่างจังหวัดนะครับ ที่น้ำหลากมาแล้วท่วมเกิดความเสียหาย มีขี้โคลนเต็มไปหมด หรือว่าเกิดภาวะน้ำขังหรือว่าน้ำมันยังท่วมอยู่เกิน 24 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ วัน 2 วันหรือเป็นสัปดาห์อันนี้เราค่อยว่ากัน อันนี้ฝนตกมาเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงมันก็หายไปแล้วนะครับ 1 ชั่วโมงก็หายไปแล้ว อย่างนี้เราอย่าโวยวายเลยครับนะครับ เมื่อมันมีลงมาปริมาณที่มาก มันก็ต้องธรรมดาครับ ให้เวลาสักพักหนึ่งให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับบ้านเมือง ให้เวลากับหน่วยงานนะครับ อย่างนี้จะดีกว่านะครับ เราคิดดีทำดีพูดดีนะครับ อย่างนั้นจะดีกว่านะครับ อย่าเหยียดกันนะครับ ให้เกียรติกันนะครับ จะดีกว่านะครับ ใช้คำว่า ผมแล้วก็น้องหลี่หมิง Channel ใช่คนนครปฐมไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่สมควรครับผมเป็นการเหยียดคนอื่นนะครับ ถ้าผมถามคุณคนคอมเมนต์ว่าคุณเองก็ใช่คนนครปฐมไหมอย่างเงี้ยครับ ผมยังไม่ถามเลยนะครับ เพราะว่าคุณรู้จักคลองพุทธคลองเจดีย์บูชาก็ถือว่าใช่อยู่แล้วครับนะครับ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาเป็นแฟนช่องน้องหลี่หมิง Channel นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับนะครับ นะครับ อันนี้ ก็ มีอิสระเสรีในการคอมเมนต์นะครับเพราะนี่เราคือประเทศไทยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าหยาบนะครับ แล้วก็อย่าขอให้สุภาพนะครับ ถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ นี่ถนนสายนี้เราเลี้ยวมาแล้วนะครับ จากแยกพระประโทนเมื่อกี้นะครับเลี้ยวขวามือเข้ามาเนี่ยเป็นถนนสายเขาเรียกว่าถนนขาดนะครับ ที่ไปที่มาของชื่ออย่างเงี้ยผม ก็ ถ้าจะให้อธิบายเนี่ยมันยังไงล่ะครับ ถนนคำว่าถนนขาดเนี่ย ก็เป็นถนนเชื่อมระหว่างพระประโทนเจดีย์กับดอนยายหอมนะครับ ถ้าจะให้อธิบายเนี่ยก็คงต้องมาจาก น่าจะเป็นลักษณะยังไง มันขาดยังไงครับ คืออาจจะเป็นถนนที่ผ่านเข้ามาตรงเมืองเก่านะครับ เพราะที่เนี่ยพระประโทนเนี่ยเป็นเมืองเก่า การที่ถนนสร้างถนนตัดผ่านมาเนี่ยมันผ่านเมืองเก่าหรือเปล่าฮะ เขาจะเรียกว่าถนนขาด อันนี้ผมขอทำการบ้าน เดี๋ยวไปศึกษามาว่าทำไมถึงเรียกว่าถนนขาดนะครับ นะครับ คนรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้อะไรไปทุกสิ่งนะครับ เปิดกว้างและยินดีรับรู้รับฟังนะครับผม แนะนำอะไรมาก็เป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับ เป็นความปรารถนาดีต่อกัน ก็ขอผู้รู้นะครับ แนะนำนะครับผม นะฮะ ก็อาจจะมีบ่นนิดๆหน่อยๆฮะ เหมือนตามภาษาคนเริ่มชรานะครับผม นะครับ ก็ลูกเล็กก็อยู่บ้านนะครับ ก็หาอะไรทำนะครับ เป็นการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็คนแก่อยู่บ้านว่างไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเป็นวิตกจริตนะครับ เป็นโรคเครียดวิตกกังวลนะครับ ก็หาโน่นหานี่เป็นมุมที่เป็นประโยชน์เป็นสาระแก่สังคมนะครับ สัพเพเหระนะครับ ดูไปพัฒนาความรู้ไปบ่นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจนะครับผม นะครับ กำลังเดินทางนะครับ ก็คงจะใกล้แล้วล่ะครับ นะครับ คงจะใกล้ที่จะถึงทางเลี้ยวที่จะไปศาลากลางแห่งใหม่ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นทางหลวง เขาระบุตามนี้ว่าเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ดูนะครับ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมิตรประเทศนะครับ ยูทูบเบอร์คนดังนะครับ ของต่างชาติก็ดูนะครับ นี่ถนนชนบทนะครับ ไม่ใช่ถนนสายหลักทางหลวงนะครับ เป็นทางหลวงชนบทนะครับ เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้าน ตำบลกับตำบลนะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็ดีในระดับนี้ประเทศไทยนะครับ <coughs> เป็นถนนสี่เลนนะครับ <coughs> ประเทศไทยก็ถือว่าใส่ใจประชาชนนะครับ ทุกช็อตนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านสาธารณสุขนะครับ คมนาคม การสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ถ้าว่ารัฐไม่ใส่ใจประชาชน มันก็จะมีเสียงนะครับ มีการประท้วงนะครับ มีการติติงนะครับ เพราะคนไทยเนี่ย เขาไม่ยอมในสิ่งพวกนี้นะครับ คนไทยเนี่ยต้องติติงท้วงติงให้รัฐทำนู่นทำนี่นะครับ จะไม่เงียบเหมือนบางประเทศนะครับ บางประเทศนี่ประชาชนพูดไม่ได้เลยนะครับ เสนอความคิดไม่ได้เลย อย่างนั้นประเทศมันจะเจริญได้ยังไงครับ นะ ดูถนนสิครับ ช่วงนี้ เมื่อกี้เขาขึ้นว่าเป็นงบปรับปรุงนะครับ โอ้โห เอี่ยมเลยนะครับ เอี่ยมขนาดใดดูสิครับ นะครับ ผมก็ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักในแผ่นดินนะครับ แล้วก็จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ก็นำเสนอในด้านดีนะครับของประเทศเรา ภูมิใจในประเทศเรานะครับ ภูมิใจที่ว่าได้มาเกิดบนผืนแผ่นดินนี้ ได้มาอยู่ ได้มาใช้ชีวิตบนผืนแผ่นดินนี้นะครับ นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ นะครับ ในส่วนตัวนะครับ ก็แทบจะไม่ได้คิดที่อยากจะไปต่างประเทศเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปชื่นชมบ้านเมืองเขาทำไมนะครับ ดูใน YouTube ก็มีอยู่แล้วนะครับ ไปให้มันเสียตังค์ทำไมนะครับ บ้านเมืองเรานี่แหละ ประเทศไทยนี่แหละ มีดีนะครับ แค่ให้ส่องชมนะครับ ตลอดชีวิตนี้ก็ไปไม่ทั่วนะครับผมนะครับ ของดีมีคุณภาพบ้านเรานี่แหละครับ ทั้งดินฟ้าอากาศครบนะครับ ทะเลสวยงาม ภูเขาน่าดู น้ำตกสวยงามนะครับ ทุ่งนานะครับ ฮะ เขาเรียกว่าแม่น้ำใหญ่นะครับ มีครบทุกอย่างประเทศไทยนะครับ ไม่มีอะไรที่อยากจะไปขวนขวายไปมองชีวิตของชาวต่างชาติ อย่างเช่นยุโรปหรืออเมริกานะครับ คือให้มันแปลกหูแปลกตานะครับ ให้มันลำบากลำบนที่จะไป ไม่เคยคิดเลยครับผม ขอโทษนะครับ น้องแซวมา น้องหมิงแซวว่าพ่อไม่มีตังค์ ถูกต้องครับ ไปมันเสียเงินทำไมครับ เก็บเงินให้ลูกเรียนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐม ตรงไปบ้านแพ้ว ดอนยายหอมนะครับ บ้านแพ้วสมุทรสาคร แม่น้องหลี่หมิงเป็นคนบ้านแพ้วนะครับ นี่นะครับ เราจะเลี้ยวไปตรงนี้แล้วนะครับ ดูสิครับ นี่คือนครปฐม ที่นี่นครปฐมนะครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับ หลายท่านหลายคนนะ ถึงแม้จะอยู่นครปฐม แต่ก็ยังไม่เคยมาตรงนี้นะครับ ติดตามชมได้เลยครับ น้องหลี่หมิง Channel ยินดีนำเสนอนะครับ ตอนนี้วันนี้น้องหลี่หมิงและคุณพ่อฮะ มานำเสนอถนนเส้นนี้ให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นโครงการที่สร้างนะครับ ของกรมทางหลวง แขวงทางหลวงนครปฐม กระทรวงคมนาคมนะครับ โอ้โห งบประมาณเท่าไหร่นะครับนั่น โอ้ 14 ฮะ ด้านโน้นเขาบอก 14 ล้านครับผม แต่เราไปอ่านมาก่อนเขาบอกว่า 440 ล้านครับ เอา ยังไงครับ หรือว่าที่เขาลาดยางเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ จะกี่ล้านก็เยอะล้านก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ กว้างใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ โอ้โห ดูสิครับ วันนี้ดูให้ชัดๆเลยครับ เพราะว่าท้องฟ้าโปร่ง แสงกำลังดีนะครับ น้องหมิงเป็นไงครับ เป็นไงครับถนนกว้างไหมครับ กว้าง โอ้โห โอ้โห น้องหมิงโอ้โหเร็ว ครับ นี่แหละครับ ถนนสายศาลากลางจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นระยะทางเขาเรียกว่าเขาประมาณบอก 3 กิโลกว่าๆนะครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 6 ถึง 8 เลนนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โห ดูสิครับ สวยงามกว้างขวางนะครับ เดิมทีคุณพ่อว่าจะพาน้องหลี่หมิงนะกับแฟนๆคลับน้องหลี่หมิงนะครับ ไปเปิดหูเปิดตาดูถนนสายนครปฐมเมืองกาญ M81 นะครับ แต่โอ้เขาปิดละ ตอนแรกคิดว่าวันจันทร์วันนี้เขายังเปิดอยู่นะครับ ตั้งใจว่าจะไปที่โน่นนะครับ ก็เลยกลับมาที่นี่นะครับ ถนนเส้นถนนขาดศาลากลางจังหวัดนครปฐมนะครับ อีกครั้งหนึ่งให้แฟนๆ ให้ มิตรรักน้องหมิง ช่องน้องหลี่หมิง Channel ได้ชมนะครับ คนนครปฐมเองในตัวเมืองก็อาจจะยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ นี่นะครับ ถนนบ้านเรานะครับ นครปฐมหรูหราใหญ่โตอลังการนะครับ สมหน้าสมตาของคนนครปฐมแล้วก็คนไทยนะครับ ทั้งประเทศนะครับ บ้านเมืองประเทศไทยเราเจริญนะครับ นะฮะ ประเทศเพื่อนบ้านต่างอิจฉานะครับ ต้องใช้คำว่าอิจฉานะครับ แต่จริงๆ อย่าอิจฉาเลยครับ เรียนรู้ตามแบบเรา ทำตามคนไทยดีกว่าครับ อย่าอิจฉา ประเทศไทยมีเงินครับ ร่ำรวยจากการค้าขาย การส่งออก อุตสาหกรรมในประเทศ จากรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นเม็ดเงินมหาศาล และประเทศไทยเรามีเงินครับ ถ้ารัฐบาลได้รัฐบาลที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ประเทศพัฒนาไปขนาดนี้แหละครับ ดูนี่ครับ โอ้โห วันนี้วันหยุดนะครับ ถนนก็ดูโล่งนิดนึงนะครับ โอเคสุดๆ เลยเห็นไหมฮะ โอ้ย น้องหมิง น้องหมิงโอ้โหหน่อย
โอ้โห
โอ้โห โน่นศาลากลางครับ หน้าตาของคนนครปฐม แต่เดิมศาลากลางหลังเก่าเราเนี่ยอยู่โน่น พระราชวังสนามจันทร์ ต่อมาตรงนั้นเนี่ยรู้สึกจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นพระราชวังนะครับ สงวนไว้สำหรับ เขาเรียกว่าเป็นพิเศษนะครับของคนไทยนะครับ ศาลากลางก็ตรงนั้นก็จะดูเข้าออกลำบากนะครับ ก็ ราชการจึงย้ายกลับมาที่นี่ครับ เป็นศูนย์ราชการที่นี่ก็จะเป็นตรงกลางนะ จะเป็นเหมือนกับจะเป็นศาลากลางนะครับ ด้านซ้ายนี่เหมือนจะเป็นศาลจังหวัดนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ศาลอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ก็เป็นไปได้นะ ก็อย่าได้เข้าไปเลยดีกว่าครับนะครับ ศาลอย่างเงี้ยครับนะฮะ ตำรวจภาค 7 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นชาวบ้านทำมาหากินสุจริต ไม่ข้องแวะอบายมุขใดๆ นะครับ นับถือศาสนาพุทธนะครับ เป็นพุทธศาสนิกชน ทำความดีละเว้นสิ่งชั่วครับผม ไม่ทำความชั่วนะ ไม่ทำดีก็อย่าชั่วครับ ไม่ทำดีก็เสมอตัวนะครับ ถ้าไม่ทำดีเพิ่ม ก็ไม่ทำร้ายสังคม ไม่เป็นภาระสังคม ไม่สร้างปัญหาให้สังคมนะครับ นะ แต่ถ้านึกได้คิดได้ก็เพียรพยายามทำความดีนะครับ นะ นอกจากจะดีให้แก่ตัว ก็ยังดีให้แก่สังคม ดีให้กับประเทศชาตินะครับ ดูนะครับ สวยงามจริงๆ ครับผมนะครับ ถนนสายนี้นะครับ โน่นศาลากลางนะครับ สวยงามจริงๆ ขอเผยแพร่นะครับ ขอนำเสนอผ่านช่องน้องหลี่หมิงนะครับ ยูทูบเบอร์ต่างชาติต่างประเทศท่านใดสนใจก็มารีแอคชั่นได้เลยครับ ดูสิครับถนน โอ้โห โอ้โห ประเทศไทยเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา พัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ คนไทยช่างคิดนะครับ คนไทยใจดี คนไทยมีน้ำใจ คนไทยใจกว้างครับ นะครับ วันนี้ขอทำรายการที่อวยประเทศตัวเองนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ จะเพราะอะไรล่ะครับ เพราะผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง อยู่แล้วมีความสุขไงครับ ไม่ว่าจะยุคลุง ยุคทักษิณ ยุคลุงยุทธ ยุคลุงตู่ หรือยุคลุงนิดนะครับ เรามีความสุขนะครับ เพราะว่าผู้นำไทยไม่ว่าจะเป็นระบบระบอบไหน ผู้นำไทยก็คิดถึงแต่จะทำอะไรดีๆให้ประชาชนนะครับ แล้วประเทศเราเป็นประเทศระบบประชาธิปไตยนะครับ สามารถคอมเมนต์ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ สามารถแสดงความคิดนะครับ ได้อย่างอิสระเสรีนะครับ เพราะประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ เป็นศาสนาที่ดีนะครับ ที่สุดอยู่แล้วนะครับ และคนไทยเราก็เป็นคนที่ว่า เอาละครับ เลี้ยวนะครับ ขอเลี้ยวก่อนนะครับ นี่ครับ เลี้ยวขวานะครับ โอ้โห โอ้โห ไหมครับ สุดจัง สุดจริงนะครับ